สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Socialcam ทุกคนเลย วันนี้ก็เสียงหายแล้ว <coughs> แต่ยังไม่หายเต็มที่นะ <coughs> หายแล้วบางส่วนก็เลยจะมาร้องเพลงให้ฟัง <laughs> เพลงนี้ไม่มีใครขอแต่ว่าอยากร้องเองนะคะ มันเป็นเพลงที่ไม่ค่อยใช้เสียงอะไรมากมาย ก็เลยจะมาร้องให้ฟังทั้งที่เสียงเจ็บ ก็ถ้าไม่เพอก็อย่าว่ากันนะจ๊ะ โอเค ไม่ใช่ละ ร้องเพลง ฟังเพลง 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 ฟังเพลงนะจ๊ะ ให้โอกาสเธอ ได้เดินจากไป จากไปเสียก่อน ก่อนจะเห็นน้ำตาผู้ชาย โปรดจงอย่าหันมองกลับมา เดินไปให้ไกล ให้สุดสายตา แล้วจะคงได้พบทางเดินใหม่ ยาฮู <coughs> ไม่ใช่ละ ไปแล้วนะ อันนี้ไม่เพราะนะ อย่าว่าเขานะตัวเอง <laughs> เร็ว